ครับ สวัสดีครับ Toys in Memory นะครับ ก็วันนี้ก็ได้ของ rare item มาอีกแล้ว รอบที่แล้วเราทำเอ่อ Game and Watch Popeye นะครับ รุ่นปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ที่เป็นตัว wide screen นะฮะ ก็ขาดไม่ได้ก็ต้องไปตามตัวนี้มาอีกนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ ก็ สี่สิบ สี่สิบ กว่าปีแล้วเหมือนกัน มันประมาณปี สองพันห้าร้อย เอ่อ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ สี่สิบ ปีแล้วตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกเป็นรุ่น เอ่อ Panorama Screen นะครับ จอจะพัฒนาและจาก หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง มา หนึ่งเก้าแปดสาม ตัวนี้ก็จะพัฒนาเป็นจอสีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ตัวนี้ได้มาสภาพค่อนข้างดีนะ ดีมากเลยแหละนะครับ นี่จะเปิดแบบนี้นะครับ การเล่นก็คือมันจะเป็นการสะท้อนจอลงไปในกระจกต้องมีแสงเข้าตรงนี้นะฮะ อ่า เดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ อ่า มาถึงตัวนี่นะครับ Popeye Panorama Screen นะ เราต้องมาดูใกล้ๆกันเลย นี่นะครับ นี่ปุ่มพันต่อยนะครับ controller ก็จะมีซ้ายขวา เกม A เกม B เวลานะครับ ตั้งเวลาแล้วก็ปุ่ม อ่า Game and Watch Nintendo นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นอย่างนี้ ด้านข้างก็จะเป็นงานโครเมียมฮะ ตรงนี้สวยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ อ่า ในตัวนี้เขาก็จะบอกของปี หนึ่งเก้าแปดสาม นะครับ แล้วก็ต้องใช้ถ่าน แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ ไม่ใช่ สี่สาม เหมือนของพวก รุ่น รุ่น wide screen เนาะ อันนี้รุ่น panorama นะครับ หนึ่งเก้าแปดสาม ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ครับ สี่สิบเอ็ด ปีมาแล้ว โอ้ ตัวนี้ก็ข้ามเวลามาเป็น สี่สิบ ปีเหมือนกันนะครับ ข้างหลังก็ไม่มีนะ ช่องใส่ถ่าน อ่า สองก้อนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ถ่านกันดู ถ่านสำหรับตัวนี้ที่เขาไว้ใช้ก็คือเป็น แอล อาร์ สี่สี่ นะครับ โอเค เดี๋ยวเราแกะถ่านดู อ่า พอเราแกะถ่านมาสองก้อนครับ ก็ใส่แบบนี้ ด้านหลังสองก้อน อันนี้มันจะหนากว่า แอล อาร์ สี่สาม นะครับ ฮึบใส่ถ่านเข้าไปแบบนี้ แล้วตัวนี้จะมีคำว่า Open นะครับ ก็เปิด อ่า มาแล้วครับ นี่ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นไหม นะครับ แต่มันจะเป็นจอสีนี่นะครับ ตัวขึ้นครบหมด อ่า เราลองกดเป็นเวลาดู นี่ นี่นะครับ เป็นจอสีนะ จริงๆจอมันจะอยู่ข้างบนนะ ตรงนี้เป็นกระจกเฉยๆ นี่ฮะ เป็นกระจก แล้วก็เล่นสะท้อน อ่า ลงมา นี่มันจะเล่นสะท้อนลงมา อ่า เป็น Popeye ทำไงจะเห็นชัด นี่นะครับ เกม A นี่ นะครับ ก็ซ้ายขวา ก็กดต่อย ต่อย อ่า คงต้องต่อยจนเจ้าบูตัสเนี่ยมัน นี่ครับ ตกน้ำ เพื่อที่จะไปช่วยโอลิฟนะครับ นี่ นี่ครับ ร่วง ก็ถึงจะได้โบนัส แล้วก็สู้กันเป็นรอบๆครับ ไปเรื่อยๆ เราก็จะมีได้ผักขมได้อะไรนะ อันนี้เกม A ทีนี้มาลองดูเกม B อ่า เดี๋ยวต้องตายก่อน เนี่ย ตายก็จะมีมุมด้านขวาบน สองตัวและ ถ้าตายสามตัว ก็ game over นะครับ อ่า นี้เรามาดูเกม B ความต่างก็คือนี่ฮะ จะมีฉลามอยู่ข้างล่าง ก็คือจะเพิ่มความยากฮะ ก็คือต้องหลบฉลามข้างล่างด้วย นะครับ อ่า เท่านี้เองฮะ อันนี้ก็พัฒนาขึ้นมา จาก หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็มาเป็น หนึ่งเก้าแปดสาม ก็พัฒนามาเป็นจอสีนะฮะ เป็น panorama screen แบบนี้เลย ทีนี้วิธีตั้งเวลานะครับ ก็น่าจะเหมือนกันกับ รุ่น wide screen อ่า นี่ฮะ พอกด เอ ซี แอล ทุกอย่างก็จะเริ่มแบบนี้ครับ แล้วก็คง นี่เหมือนกันฮะ ด้านนี้จะเป็นชั่วโมง มี เอ เอ็ม พี เอ็ม นะครับ ด้านนี้น่าจะเป็นนาที นี่ฮะ กดค้างได้ เท่านี้เองครับ พอตั้งเวลาเสร็จ แล้วก็สมมติตอนนี้ เราก็กด time ปึ๊บ เรียบร้อยครับ นี่คือวิธีตั้งเวลา เสร็จแล้วครับสำหรับ Panorama Screen ตัวนี้ก็จะมีหลายรุ่นนะเดี๋ยวจะลองตามเก็บมาให้ครบ ครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูฮะ กดเกม A นี่ครับต่อยครับ ต่อยเจ้าบูตัส นี่แต่ปุ่มต่อยแล้วก็ซ้ายขวานะครับ ถ้าเราโดนต่อยก็จะถอยมาแบบนี้ เอาจังหวะดีๆครับ นี่พอมันร่วงก็ มันจะได้โบนัสนะครับ เพื่อไปช่วยโอลิฟนะฮะ โอลิฟก็จะมีถังผักขมอยู่ข้างบนนะครับ อ่าอันนี้คือเกม A เห็นไหมถังผักขมมันจะ ขยับเข้าใกล้โอลิฟเรื่อยๆนะครับ ลองดูซิจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ พอตกไปสักสามรอบ รอบสุดท้าย เราต้องอย่าให้โดนต่อยจนเราตกมุมด้านขวานะครับนี่ฮะ ก็จะเสียตัวไปหนึ่งก็ถ้าโดนสามทีก็ game over นะครับ ลองดูซิถ้าถังผักขม เข้าโอลิฟ แล้วจะได้อะไร นี่ฮะผักขมลงมาแล้วครับ นี่พอเรารับได้ฮะ น่าจะต่อยทีเดียวตกอ๋อต่อยไปแขวนแล้วเราก็ช่วยโอลิฟได้ แล้วก็ได้โบนัสนะครับ โอเคจบหนึ่งรอบแบบนี้นี่ฮะแล้วคะแนนก็จะเพิ่ม โอเคฮะทีนี้เดี๋ยวลองไปดูเกม B จะไปกดไปเกม B ได้นะฮะต้องตายก่อนเนี่ยตายหนึ่งตัวเดี๋ยวปล่อยไว้เฉย ตายสอง อ่าตายสามเรียบร้อยครับหมด เราก็กดปุ่มไปเกม B ครับ นี่อันนี้เกม B แล้ว เกม B เนี่ยฮะความยากก็คือมีปลา ฉลามหรือปลาฉมวกไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่าง คือนอกจากคอยหลบเนี่ยฮะมันจะแทงขึ้นมา ก็ต้องคอยแทงเจ้าตัวปลาด้วย เนี่ยครับนี่คือเกม B เท่านี้เองครับ ความยากก็จะมีปลาโผล่มา แต่ก็หลักการก็เหมือนเดิมคงไป ต่อยแล้วก็ โยนผักขมลงมาก็กินเพื่อที่จะ ต่อยเจ้าบูตัสไปแขวนที่ตะขอถึงจะไปช่วยโอลิฟได้ ครับ โอเคครับ